สวัสดีครับ วันนี้นะครับ leafandfern ในช่วงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ตั้มจะมาแนะนำต้น นะphilodendron นะครับ Paint Lady นะครับ มันชื่อ Paint Lady เพราะว่าลายใบเป็นต้นโปรดอีกสายพันธุ์หนึ่งในสายพันธุ์philodendron ของแอดนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวได้เพื่อนๆชัดๆนะครับ ลายใบเขาเนี่ย จะค่อนข้างนะครับสวยงามนะครับ ไม่ซ้ำเลยแล้วก็เลี้ยงดูง่ายมากนะครับ เพียงแต่ว่าเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าจะมีหลัก นะครับ เพื่อให้เขาขึ้นถ้าเมื่อไหร่มีหลัก <coughs> เขาจะสวยงามมากนะครับที่ให้ลายใบเขาสวยเนี่ยคือเขาต้องโดนแสงนะครับ ตอนนี้แอดก็จะเลี้ยงไว้นอกบ้านนะครับใต้ร่มเงาไม้นะครับ แล้วอาศัยหลักผ้าเฟสที่แนะนำไปในช่วง Tip and Care นะครับทำขึ้นมาเองให้เขายึดเกาะนะครับ ลักษณะใบเนี่ยเดี๋ยวอาจจะซูมให้ดูนะครับ ความสวยงามของใบเขานะครับ เอาใกล้ๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับว่านี่คือใบอ่อนนะครับ ลวดลายใบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับ เป็นลายนะครับ พอใบอ่อนมันจะออกมาเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็อันนี้คือใบแก่ครับผมสวยไหมครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะใบเขาว่าสวยไม่แพ้philodendron สายพันธุ์อื่นเลยนะครับ ซึ่งราคาในตลาดเนี่ยแอดต้องบอกว่า ไม่ได้แพงนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ ต้นใหญ่ๆนี่ก็ไม่กี่ร้อยครับ หลักร้อยเองนะครับ แต่ให้ความสวยงามนะครับค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวค่อยๆเขียนก่อนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในไม้ตกแต่งบ้านที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นหลักสูงๆแล้วเนี่ย เจ้า Paint Lady เนี่ยเขาก็จะให้ความสวยงามที่ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ความเบื่อไม่มีนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนเนี่ย ติดขัดในการเลี้ยงดูนะครับ ก็สามารถสอบถามมาตามช่องทางออนไลน์ของ leafandfern ได้นะครับ แล้วก็ เจ้า Lady Paint เนี่ยเลี้ยงไม่ยากนะครับ เลี้ยงง่ายจริงๆนะครับลายใบที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ แล้วก็มีความทนนะครับ เรื่องของโรคก็ ผมเลี้ยงข้างนอกอะ ยังไม่เคยเจอโรคเลยนะครับผม นะครับต้นนี้นะครับดูนะครับเปรียบเทียบมือแอดกับใบนะ เห็นไหมครับว่านี่คือใบอ่อนนะครับ ใหญ่กับเท่ามือแอดเลยนะครับผม ขนาดเขาค่อนข้างที่จะ ใหญ่ได้อีกนะครับแต่ถ้าใหญ่มากๆก็คงจะสวยงามนะครับ ก้านก็จะมีลักษณะเป็นสีออกแดงๆนะครับ ก็ สำหรับ EP นี้นะครับก็ มี Lady Paint นะครับ ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ เนี่ยครับเวลาโดนแสงในโรงเรือนของแอนนะครับ เห็นไหมครับว่า เขาให้ความสวยงามที่ค่อนข้าง ที่จะเคลียร์นะครับ นี่ ดูไม่เบื่อนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็นี่ครับอีกต้นหนึ่งของที่บ้านนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับนี่อันนี้คือวิดีโอจะเร็วกว่านะครับ ใบอ่อนก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับ แล้วก็พอแก่ตัวตรงนี้ลายใบสวยไหมครับ ใบนี้ก็สวยเนาะ ชัดเจนนะครับผม นะครับ ก็ ทาง leafandfern นะครับ เราก็ มีช่องทางออนไลน์ที่จะฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ leafandfern ก็จะมี Facebook Fanpage นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ส่วน IG Channel leafandfern เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดนะครับ กดหัวใจนะครับ กด Follow นะครับ ส่วน YouTube Channel เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดหรือกด subscribe นั่นเองนะครับ แล้วกดกระดิ่งมุมขวาบนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะแนะนำต้นไม้ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วทาง leafandfern เนี่ย บางครั้งนะครับใน YouTube Channel เตือนช้า ผมก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ตอบช้าไปนิดนึงนะครับ มันใน Facebook กับ IG มันจะเด้งเตือนเร็วมาก แล้วยิ่ง Inbox เนี่ยจะเร็วมากเลยนะครับ ส่วน YouTube จะเตือนช้าหน่อยนะครับ แล้วก็ยังไงผมจะรีบตามไปตอบเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาสอบถามข้อมูลนะครับ ของการเลี้ยงต้นไม้แต่ละแบบนะครับ ก็ซื้อของเรา ใน leafandfern ดียังไงนะครับ ต้นไม้เลี้ยงเองนะครับรากแข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเท่าตลาดนะครับ แล้วก็ มีของแถมด้วยนะครับ ถ้าซื้อหลายต้นนะครับไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตาม leafandfern มานะครับสำหรับผมวันนี้ตั้มต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ